ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้หลายคักหลายแน่ครับพี่น้องสำหรับนายนุฟาร์มนะครับ ที่ท้ายคลิปนี้อยู่กับเป็นสิ้นเดือนพอดีนะครับเด้อวันที่31เดือนกรกฎาคมปี65ครับเอาผู้ใดเงินเดือนออกนะครับพี่น้องครับ กะสิพาพี่พ่อน้องมาเอาในคลิปนี้กำลังมองหาอยู่ตัวใดอยู่นะครับพี่น้องครับ พิกัดกยุติบ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้มีแม่ลูกมาให้พี่น้องนี่หลายคู่เลยครับพี่น้องครับลูกเทพกะ ตัวใดเทพบ่เทพเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันนะครับราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับพี่น้องครับราคามินิเกษตรกรจับต้องได้ ก่อนอื่นกะสิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยนะครับพี่น้องครับทักทายกับทางเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับเด้อ เอามื้อนี้แม่ลูกหลายอยู่เนาะนายนุ่นเนาะ
หลายครับนี่เลือกจุใจเลยครับมื้อนี้
จุใจเลยนะครับเดี๋ยวจังเบิ้งที่ละคูกันเนาะ งัวทองกับมีคือเก่าเด้อครับตัวแรกเอาตัวไหนนายนุ่นครับ
แม่สีนวลนี่
แม่สีนวลนะครับพี่น้องครับ
จะเข้า7 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง6 เดือนจะเข้า7 เดือนแล้วนะครับเด้อแม่สีนวลนะครับเป็นงัวแดงนวลเด้อพี่น้องครับนี่แขนอันตันเลยนะครับเนาะ ท้องกับโรเบิร์ตไวเซต215นะครับพี่น้อง นี่ผสมวันที่15เดือนมกราคม65กำหนดคลอด22ตุลา65นะครับเด้อ ตัวนี้ให้ลูกมาจากโตเหรอครับ
พันลูกมาตัวหนึ่งครับผม
ให้ลูกมาแล้ว1ตัวนะครับแม่สีนวลตัวนี้พี่น้องเอา ใครอยากจะได้ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
130ครับ
130จังสินายหนูเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดได้35ครับ
35,000เอางัวทองนะครับพี่น้องครับ35,000ต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวใดนะครับเนาะ ต่อรองเอาต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับเด้อ
ย่างบ่ลูกมา
เอา นี่นะครับเด้อเบื้องด้านข้างด้านนี้ดีๆนะครับเนาะ อ่ะเดินเดินเดิน
ย่างให้เพิ่นเบิ่งกันนะลูก
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเอา35,000ต่อรองเอาครับผมอ่ะจิ้มดำๆเลย อ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้ให้เห็นชัดๆนะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ครับนายหนูครับ
ครับเบอร์โทรครับ ID ไลน์ครับ 0825097965 ครับเฟซบุ๊กกับนายนุฟาร์มครับผม
อ่ะ นี่นะครับพี่น้องซึ่งนี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานแล้วก็ผู้ใดอยากได้นะครับเด้อภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากจะได้ส่งให้หมดนายหนูครับถ้าส่งมาเชียงใหม่ลำพูนลำปางอยากจะได้เขาส่งบ่ครับ
ส่งครับมีรถขึ้นไปวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 1ครับรถขึ้นไปลำปางครับผม
หมายถึงสิไปส่งงัวบ่ครับ
ส่งว่าครับผม
โอ้คู่นี้เห็นบ่ครับนี่
ใช่ว่างอยู่
แสดงว่าผู้ใดอยากจะได้ไปขึ้นเหนือเที่ยววันจันทร์นะครับ พี่น้องครับมืออื่นนะครับเนาะได้เลยนะครับ พี่น้องครับเอาโทรด่วนเลยนะครับ นี่ว่างต่อไปตัวที่สองครับผม
ก็นี่ครับแม่ท้องกับพริกแดงครับ
ตัวนี้ท้องกับพริกแดงนะครับ พี่น้องครับเอาเบิ้งงัวกันครับพี่น้องครับท้องกับพริกแดงนะครับ เด้อตัวนี้ พริกแดง SK 581ผสมวันที่ 22 กุมภา65กำหนดคลอด 29 พฤศจิกา65งัวตัวนี้ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกตัวหนึงครับ ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองอยู่ในท้องสูงเท่าไรครับตัวนี้
130กว่า
สูง130กว่านะครับพี่น้องครับเอาอยากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับนี่ราคาย่อมย่อเบาๆแน่นอนนะครับ พี่น้องครับนี่แหละหูสั้นๆนี่นะครับท้องหลอดนะครับเด้อตัวที่สองแล้วหนาก็จะมีปานจักหน้อยนะครับ พี่น้องครับ พวกตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะนี่กีบเล็บเบิ่งไกลๆอุ้นมมันไข่ใหญ่เลยตัวพี่น้องตัวนี้
คนแยกลูกมาครับ
โอ้ยแยกลูกมาสิ
ครับผม
เอาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เอา35กันครับ
35คือกันนะครับคู่นี้พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวแดง ตัวแรกแดงนวลนะครับเนาะนี่อยากจะได้แบบไหนมาเลือกเอาเลยนะครับเนาะ อ่ะหางบ่ดอกนะครับพี่น้องครับ อ่ะจิ้มดำเลยตัวนี้เนาะสำหรับงัว35,000ครับพี่น้องครับของนายนุฟาร์ม เอาเป็นไงครับพี่น้องครับใส่มีราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องงัวฟาร์มนี่เนาะ อ่ะชอบตัวไหนมาเลือกเอาได้เลยนะครับ สองตัวผ่านไปแล้วครับพี่น้องตัวที่สาม
เอาแม่สาวครับ
ผู้แม่สาวตัวนี้แขนอันตันตันดีๆพี่น้องโบดดีพร้อม อ่ะนกตั้งๆเนาะ ตัวนี้อายุจักเดือนละครับ
ผมว่าปีเนาะพี่เนาะ
ประมาณปีนะครับเนาะเป็นงัวสาวน้อยตัวเต็มดีนะครับ พี่น้องขอบหูดำแข้งขาดำนะครับนี่หูสันๆเลยพี่น้องนี่เห็นชัดว่าสูงเท่าไรครับนายโนตัวจังสิ
130
130ได้เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อข้อขานี่กำไรดำหมดเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะด้านข้าง ด้านนี้เดี๋ยวสิพาเบิ้งจิ้มดำสนิทเด้อครับเด้อ อ่ะตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้37ครับ
37,000นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวครับเด้อ37,000นะครับพี่น้องครับให้เบิ้งทายยางทาเก้าขาจักหน่อย ลำโตบักยาวเลยเด้อครับพี่น้องครับอ่ะนอกตั้งๆหลังตรงๆ หางไม่ดอกไม่แซมนะครับเนาะ นี่37,000พี่น้องครับเอาอยากจะได้ขึ้นเหนือกะมีรถว่างวันจันทร์นะครับ พี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อ อ่ะ ตำหนิบ่มีเนาะนายหนูเนาะ นมบ่มีติ่งที่ตัวนี้ เดี๋ยวผมเหลียวบ่เห็นพี่น้อง อ่ะ นมมีติ่งบ่ นี่ยิ้มดำๆ โอ้ย เหลียวบ่เห็นอีหลีเด้อพี่น้อง อีหลีขออภัยหลายๆ เห็นสองหัว สามสี่ สี่ดอก อ๋อ เออ อ่ะ นี่นะครับ 37,000 พี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวต่อไปกันครับ บัดนี้สิเข้าสู่โหมดแม่ลูกเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ เบิ้ง นี่ เอา อยากได้ตัวใดคู่ใดเดี๋ยวพามาเบิ้งเอา คู่แรกครับผม คู่แรกสบายสบายกระเป๋านะครับเนาะ นี่ เป็นงัวแม่บ่าโบดนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ บัดนี้ลูกแดงนะครับเด้อ นอนอยู่หั่นนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ แม่โบดกับลูกแดงนะครับเนาะ อ่ะ นี่แหละลูกเพิ่นพี่น้องครับ ลูกโตแม่ อันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
บ่มีสำมะโนครัวครับ
อธิว่าเป็นลูกโตหรือลูกหลอดก็ว่าไปพี่น้องครับ บ่มีเอกสารว่าเป็นลูกพ่อใดเนาะ ประมาณจักเดือนแล้วครับ
ประมาณ 4 เดือนนะพี่นะ
4 เดือน ไซส์มินิคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
เอา 42 ครับ
42,000 นะครับพี่น้องครับ ลูกตัวเมียสีแดง นี่นะครับ แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับจังสิใส่นี่
130 ครับ
ประมาณ 130 ได้นะครับเด้อ ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกสองโตครับ
สองโต แม่ท่านผสมที่เนาะ
ครับ
อ่ะ แม่
นี่หลักฐานในการผสม เพิ่นก็มีแต่ว่าผสมแล้วล่ะ
เออ นี่นะครับพี่น้อง เอา นี่แหละครับผม ใครอยากจะได้คู่นี้ 42,000 ตำหนิบ่มีตีครับตัวนี้
บ่มีครับ มีแต่เขาเพิ่นนั่นล่ะ ส่งสิ่งๆ จัง
เออ เป็นเขางัวแอฟริกาจักหน่อยพี่น้องครับ งัวคือแพะนี่ เออ ของเขามันคือเขาแพะพี่น้อง เออ เอา อยากจะได้คู่นี้นะครับเนาะ ลูกแดงดีเด้อครับเด้อ เดินเดินลูกเดิน ไปไป ให้เบิ่งถ่ายยางนะครับเนาะ เออ เอา ลูกไอ้แตกเขาลังเอาเบิ่งลูกดีกว่าพี่น้อง เอา เออ นี่นะครับเด้อ เอา อยากจะได้คู่นี้ 42,000 ครับผม เห็นชัดหรือยังครับผม อ่ะ นี่ คู่ต่อไปครับผม คู่ต่อไปนะครับ เป็นแม่แดงลูกแดง อันนี้ลูกมันบ่ครับนี่ โอ้ พี่น้องครับ ลูกตัวนี้สีแดงดี ทนายเลย อ่ะ ไปหาแม่กันลูกไปเร็ว ทางคุณ ตึ๊บ เออ นี่นะครับ ได้ประตูเดี๋ยวสุกไปใส่แม่ก่อน
เป็นลูกสติงเล่ครับ
อันนี้ลูกสติงเล่มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ พี่น้องครับ ลูกสติงเล่ เกิดวันที่ 15 กุมภา 65 นะครับเด้อ บัดนี้ อันนี้แม่ผสมแล้วบ่นี่
ผสม KF31
ผสม KF31 นะครับพี่น้อง ผสม KF31 ผสมวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม 65 กำหนดคลอดกับวันที่ 23 เมษา 66 นะครับเนาะ เอา แม่ลูกตัวเมียสีแดง อันนี้ลูกที่ใดครับผม
เป็นลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกนะครับเด้อ ลูกแรกนะครับเนาะ นี่ตัวแดงๆนี่แหละ ลูกแรกแม่ผสม KF31 ให้แล้ว แม่สูงเท่าไหร่ครับ
140 ครับผม
140 คู่นี้เท่าไหร่ครับนายนุครับ
65ครับ
65,000เด้อครับเด้อ นี่ลูกกินนมอยู่ครับพี่น้อง เบิ้งเส้นหลังเบิ้งดากนะครับพี่น้อง
ปลายหางเพิ่นอันคลองลวดหนามด้วยครับนี่
อันนี้ของลวดหนามหางไม่ได้ขาดมันบ่ครับแกนหาง
ครับแกนบ่ขาดครับต่อปลาย
เดี๋ยวผมเบิ้งกันพี่น้อง นี่ ปลายหลุดออกนิดนึงหนัง ผิวหนังสันในพี่น้องครับ
สันในครับ
ผิวหนังสันในหลุดออกนิดนึงครับผมเดี๋ยวมันก็ป่งใหม่นะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่นะครับเด้อเอาเบิ้งทายยางนะพ่อ เดี๋ยวเถเบิ้งทายเดินเดินเดินคู่นี้กับบ่มีตำหนิเนาะนายหนูเนาะ
บ่มีครับ
อ่ะ65,000ครับพี่น้องครับสวยไหมนะครับพี่น้อง ลูกเทพสีแดงใหม่คักๆตัวนี้
นมแม่มีติ่งนิดนึงครับ
เดี๋ยวเบิ้งนมแม่กันนมแม่มีติ่งบ่ครับ
ครับกลางข้างนี้ครับกลางข้างลูก
ข้างทางซ้ายดูดอยู่นี่ครับพี่น้องเอามีติ่งหนึ่งว่าซั่นลูกบ่มีเนาะครับเป็นบ่
ครับบ่มีครับ
ลูกบ่มี
ยิ่งน้อยๆ
นี่นะครับเด้อเอา ถ้ามีกระโพดนี่ครับพี่น้องข้างซ้ายเอาคู่นี้65,000อยากจะได้มาเลือกเอาเลย ต่อไปครับผม โอ้ลูกเทพแต่ว่า
เอาคู่ใดก่อนเอาคู่นี้
โอ้คู่นี้ติลูกทุ่นตินึกว่าลูกเห็นตัวใหญ่ๆพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวผมหาไป
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้นายหนุนแล้วหาใบกันพี่น้องครับ อ่ะนี่ลูกแม่ลูกตัวเมียเช่นกันนะครับเด้อ
ตัวนี้ใบมันใหญ่โพด
ใบมันใหญ่โพดอันนี้ลูก CY133บ่ผสม
ครับแม่นครับลูกเสื้อ1 3
อันนี้ลูก CY133 นะครับพี่น้องCY133 เดี๋ยวนะผสมวันที่7พฤษภา64กำหนดคลอดกับ14เดี๋ยวเด้อโอ้ลูกเสือเอ้ย14กุมภา65มันสุกกับสับสนเองนี่พี่น้องเกิดวันที่14กุมภาเด้อครับเด้อลูก CY133 บัดนี้ในส่วนของแม่นี่ผสมกับโรเบิร์ตไวเซต215นะครับเนาะผสมวันที่23เดือน7 65กำหนดคลอด30เมษายน66เอาคู่นี้ครับผมคู่นี้นายหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด59ครับ
59,000เด้อครับเด้อพี่น้องครับแม่ผสมให้แล้วนะครับเนาะอ่ะนี่แหละเบื้องทาเก้าขาสูงกะ440นะครับลูกตัวเมียเด้อครับคู่นี้อ่ะนี่ครับเบื้องทายยางทั้งแม่ทั้งลูกไปน้ำและส่วนท้ายนะครับเนาะเอาอยากจะได้ตัวใดคู่ใดนะครับ พี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาเลยนี่59,000นะครับพี่น้องอ่ะได้คู่นี้นะครับตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับผมมีครับ
อ่ะนี่นะครับตำหนิไม่มีต่อรองได้ทุกตัวอีสานส่งฟรีทุกตัวครับผมอ่ะนี่เอาคู่นี้นะครับเด้ออ่ะตัวต่อไปจะเอาคู่ไหนครับผม
คู่ลูกงามๆนี่นะ
เอางามๆนี่เนาะพี่น้องเอานี่แหละคู่งามๆนี่ครับผม
ซื้อสองได้สามเลยครับ
โอ้นี่ซื้อสองได้สามพร้อมครับพี่น้องครับ ถือว่าลูกเทพพร้อมนะครับเด้อตัวนี้เนาะ
ลูกของSK594ครับ
ตัวนี้เป็นลูก
CY ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของมารวยเด้อครับผู้ใดใส่ SK594 อยู่นี่ลักษณะออกมากับแม่นี่นะครับเด้อเกิดวันที่24มกรา65นะครับพี่น้องครับบัดนี้ก็ แม่ท้องกับ CY160 นะครับพี่น้องครับ CY160 ผสมวันที่ 1 พฤษภา 65 กำหนดคลอดกะ 11 กุมภา 66 นะครับพี่น้อง เอ้า เห็นข้อมูลงัวไปแล้วนะครับ นี่มาเบิ่งคู่นี่ ลูกจักโตแล้วครับตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกที่สองในท้องเนาะ
สองในท้องครับ
อันนี้รับประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อ คู่นี้ แม่ลูกเทพมาก คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับนายโน
67 ครับ
67,000 ซื้อสองได้สามเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่แหละเนื้อหนังยุ่ยๆ เลย ลูกของมารวยครับ ตัวเมียเด้อครับพี่น้องครับ ลึกๆ เลย แดงดีพร้อมเนาะ ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละ สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
135 บวกครับ
ประมาณ 135 บวกกะ ตำหนิบ่มีนะครับเด้อ หางไม่ดอกไม่แซมนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ใครอยากจะได้ตัวนี้ 67,000 ซื้อสองได้สามครับผม
มาลงมา
อ่ะ เพิ่งถ่ายยางครับพี่น้องครับ
แม่เลยถูกแล้ว
นี่ เดินเลย เดินเลย ตัวนี้ลึกบักคักนะครับเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งหลังกับท้าย สีดำนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ อ่ะ คู่กันกับแม่นี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเลือกเอาครับ มักตัวใด คู่ต่อไปครับ
เอาแม่ลูกผู้นี่บ่
เอาแม่ลูกผู้ก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ ผู้ใดอยากจะได้ลูกผู้ อยู่นี่ก็มีให้นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าลูกพ่อใดเด้อครับพี่น้องเด้อ คู่นี้
บ่มีใบครับ เพิ่นว่าลูกเป็น 68 ครับ แต่ว่าแม่ผสมกับตุ่มตาม
โอ้ อันนี้ลูกบ่มีใบเด้อครับ เจ้าของเพิ่นบอกว่าลูก 68 ว่าซั่นนะ เป็นตัวผู้เด้อครับเด้อ
ตัวผู้ครับ
แม่ผสมกับตูมตามนะครับพี่น้อง ตูมตามผสมวันที่ 7 มิถุนา 65 กำหนดคลอดก็ 18 มีนา 66 ลูกจักเดือนละครับตัวนี้
ลูกสิว่า 4 เดือนครับ
4 เดือนถึง 5 เดือนนะครับเด้อ
ธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
โล้นธรรมชาติทั้งแม่และลูกนะครับเนาะ ลูกให้หนังหนาดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ หนังหนาๆ อยู่ๆ เลย นี่ ให้ลูกมาจักตัวแล้วครับ คู่ตัวนี้
สิว่าสองตัวเลยครับ
อ่ะ ลูกที่สามในท้องบ่
ครับ ประมาณ
เออ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้อง แม่นอยู่บ่
ประมาณลูกสองในท้องเนาะ
ลูกที่สองน้ำหนาตามันจังซี่ไหมครับพี่น้องครับ เออ มันก็บ่ได้เฒ่าปานใดครับว่าลูกสามก็ได้ เอาพี่น้องครับ คู่นี้นะหนูเปิดเท่าไหร่ครับ
เอา 59 ครับ
คู่นี้ 59 นะครับเด้อ ซื้อสองรุ่นสามครับ ได้ตัวผู้หนังหนาๆ เลย หูสั้นๆ แล้วก็ลักษณะเด่นของคู่นี้ก็โล้นธรรมชาตินะครับเนาะ เออ ตัวผู้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะ เห็นชัดบ่ครับพี่น้องครับ เบิ่งแผ่นหลัง เออ นี่ อ่ะ ตัวต่อไปครับผม นมบ่มีติ่งนะครับเด้อ แม่ครับพี่น้อง
นี่ครับ แม่ลูกนี่ครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูก
ครับ ลูกล็อกโคครับผม
ลูกของร็อกโคนะครับพี่น้องครับ อ่ะ กำลังกินนมอยู่ เออ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นลูกของร็อกโคนะครับเด้อ ร็อกโคผสมวันที่ เอ้ย เกิดวันที่ 25 เมษา 65 นะครับเด้อ ลูกร็อกโคนะครับพี่น้อง แล้วก็แม่นี่ ผสมกับอาปาเช่นะครับเนาะ ปูนอาปาเช่บักงามเลยพี่น้อง อาปาเช่
จูงก็งาม
ผสมวันที่ 3 กรกฎาคม 65 กำหนดคลอดกับวันที่ 10 เมษา 66
ครับผม
อ่ะ เอา นี่แหละครับพี่น้องครับ แม่ลูกตัวเมียคู่นี้ให้ลูก ลูกที่ใดครับที่ผสมไว้ครับผม
ต่อไปในสอง ที่สองครับ ในท้อง
ลูกที่สองในท้องนะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ ต่อไปนะครับพี่น้องครับ คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับนายหนูครับ
โอ้ จะ 53 เลยพี่
53,000 นะครับเด้อพี่น้องครับ เอา ลูกตัวเมีย สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
135 บวกครับผม
135 บวกเด้อครับเด้อ นี่ส้นท้ายส้นจิ๋มครับ นี่ ลูกกินนมอยู่นี่ครับ นมกะบ่มีติ่งนะครับผม อ่ะ นี่เด้อ
นม
นี่นะครับเด้อ คู่นี้ เท่าไหร่ก่อนนายหนูคู่นี้
53 ครับ
53,000 นะครับพี่น้องครับ 53,000 นะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อ อ่ะ เห็นบ่ครับผม ที่ย่างให้เบิ่งอ้อมๆ เลย อ่ะ ท่านนี่ อ่ะ นี่นะครับ หางบ่ดอกบ่แซมนะครับ อ่ะ นี่ อ่ะ คู่นี้พี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้มาเอาเด้อพี่น้องครับ อ่ะ นี่เลยนะครับเนาะ 53,000 ครับผม เอา โทรพูดคุยสอบถามอีกที่หนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง
ครับ
คู่ต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกนี่นะ
เอาแม่ลูก โอ้ ลูกตัวแม่นี่ใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
ลูก KF68
ตัวนี้เป็นลูก KF68 นะครับพี่น้องครับ อ่ะ ใบ เกิดวันที่ 27 มกราคม 65 ก็จะประมาณ 7 เดือนเต็มๆ นั่นแหละมั้ง 27 มกราคม 65 บัดนี้แม่ผสมกับวีโก้ 2 ล้านนะครับพี่น้อง อ่ะ เห็นบ่ วีโก้ 2 ล้าน ลูก KF68 วีโก้นี่ผสมวันที่ 30 เดือนมิถุนา 65 กำหนดคลอดกับวันที่ 10 เมษา 66 นะครับเนาะ เอา นี่ละ อันนี้ใหญ่เด้อครับเด้อ คู่นี่ใหญ่ครับผม ลูกก็สิสูงแตะเกือบๆ 130 แล้วพี่น้องครับ
ครับผม
แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับนายหนูตัวนี้
145 ครับ
145 คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 77 ครับ
77,000 คู่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ แม่ก็ผสมวีโก้ให้แล้วเนาะ นี่ลูกอย่างใหญ่อย่างสวย สีแดงดี นี่ เขาว่าท่านเห็ดหูบ่ยาวครับผม กีบเล็บ นี่ ทั้งแม่และลูกนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไกลๆ แบบนี้ เออ นี่ นี่นะครับเด้อ เอาพอเบิ่งทายยังนะครับคู่นี่ เดิน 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 เออ เอา ใส่มา พอใส่มาบัดนี้ เออ นี่รูปร่างส้นหนานะครับเนาะ ไปเลย อ่ะ เดิน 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 อ่ะ ไปเลยพ่อ เดี๋ยวมันก็ย่างนำก้น เออ ไปลูกไปเร็ว ไป ไป ไปกินน้ำเร็ว เอา พี่น้องบักลึกเลยเด้อคู่นี่ ใครอยากจะได้โทรเลยครับผม อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ มีอีกบ่ครับนายหนู อันนี้เป็นงัวท้องบ่ครับนี่
งัวผสมผ่านรอบ
โอ้ นี่เป็นงัวผสมผ่านรอบเด้อครับพี่น้องครับ
แยกลูกครับ
อ่ะ วัวผสม
KF31 ครับผม
ตัวนี้ผสม KF31 แยกลูกแล้วก็เป็นผสมผ่านรอบให้แล้วนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ นี่ KF31 นะครับเด้อ เอามาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใด อ่ะ ผสม 28 มิถุนา65 กำหนดคลอดกับวันที่ 7 เมษายน 66 นะครับ ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ให้ลูกมาตัวเดียวครับ
ตัวหนึ่งสูงใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องตัวสูงเท่าไหร่ครับ
143ไปหา145
143หา145นะครับพี่น้องครับแข้งขาบดดีหรอครับผม อ่ะนี่ขอขานะครับเนาะ หางดำ สีดำนะครับพี่น้องครับ นี่ พวง นมหดดีพี่น้องตัวนี้นมสีหัวนะครับเด้อเอา มาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อตัวนี้ เท่าไหร่ครับนี่
เปิด43ครับ
43,000นะครับพี่น้อง43,000นะครับเนาะ นี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ โหสันๆเลยตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวให้พ่อแดงแล้วจูงเขาคอกให้เบิ่งกันได้พี่น้องครับ อ่ะเดินเดินเดิน อ่ะนี่นะครับเอาพอตีโค้งซ้ายมาก่อนครับเห็นขานั้นก่อน ซ้ายมาซ้ายมา กินมาตามซ้ายมาอีกครับผมอ่ะ นี่อ่ะนี่นะครับพี่น้องด้านข้างด้านนี้ เอา หนังข้อเป็นยังไงครับ43,000ตัวนี้ อ่ะ ถ้าได้ครับพี่น้องครับอยากจะได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับผม อ่ะ
แม่สาวครับแม่สาวหัวโล้น
บัดนี้ยังมีแม่สาวหัวโล้นอีกด้วยครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ฝนปล่อยเล็บหญ้าสบายเลยตัวพี่น้องครับตัวนี้ ให้อิสระเลยว่าสั่นพี่น้อง
คนบ่เมากว่าครับ
นี่นะครับเด้อนี่ตัวนี้ลูกเทพตอนนั้นพี่น้องเห็นสีชัดบ่ เดี๋ยวผมเพิ่งตัวนี้กัน นี่เด้อลูกเทพคู่นี้พี่น้อง นี่สีบักงามนะครับเด้อเอาสีผ้าไปเบิ้ง ตัวงัวสาวตัวนี้นะครับ Boonchoo สีผ้าน้ำเบิ้งตัวใหญ่เด้อครับเป็นสาวตัวบักใหญ่เลย อันนี้ลูกพ่อใดครับผมนี่
ลูกSK 594ครับ
ตัวนี้มีใบอยู่เนาะโอ้นี่มีใบนะครับเด้อสาวใหญ่เบิ้งอายุอ๋อ SK 594เกิดวันที่15พฤษภา64กับปีหนึ่งกับอีก2 เดือนกลัว
ประมาณ14 เดือนครับ
ประมาณ14 เดือนนะครับสูง140แล้วล่ะตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเด้อเดินไปเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ลึกๆนี่เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว โอ้อย่างใหญ่เลยนี่หนาๆลึกๆหางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ เดินทางคุณลูกตัวนี้นายนกเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่59,000ผู้ใดอยากจะได้สาวตัวบักใหญ่นะครับประมาณ14 เดือน ถ่ายลึกๆโครงสร้างบักใหญ่เลยตัวนี้เนาะ นี่นะครับเราจะพาเบิ้งถ่ายเบิ้งหางนะครับพี่น้อง นี่แหละอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่เดินเลย จิ้มดำสนิทดีนะครับเด้อนมมีติงบ่นะ
นมบ่มี
บ่มีติงนะครับเนาะ พี่น้องครับอยากจะได้ตัวไหนนะครับเอาไปหาเล็บหญ้าทุกไป นี่นะครับเด้ออยากได้ตัวนี้มาเลือกไปชมเอาครับผม มื้อนี้นายนุกก็มีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผมครับนี่แหละครับ
นี่นะครับอยากจะได้ตัวไหนคู่ใดมาเลือกมาชมเอาแล้วก็ทั่วประเทศไทยนะครับเด้อจังหวัดใดอยากได้เพิ่นก็อยากไปเพิ่นก็ส่งให้หมดแหละครับพี่น้องครับเอาโทรทักสอบถามมาได้ครับ แม่ลูกเยอะมากลูกเทพก็มีให้เลือกชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ